สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่งานเกียรติศักดิ์ศรียินดีครับ ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าจัดเป็นครั้งที่ แปด แล้วครับ กับคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีครับ ผมณัฐนนท์ดอนเขียวภัย นักวิชาการศึกษา รับหน้าที่เป็นพิธีกรในการสัมภาษณ์ในบทสัมภาษณ์ครับ และวันนี้หลาย ๆ ท่านคงจะแต่งตัวด้วยสีขาวสกาวสุกนะครับ ซึ่งเป็นสี ประจำงานนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสีที่แสดงถึงความบริสุทธิ์ครับ ก่อนที่เราจะมาทราบถึงเรื่องราวดีๆของท่านอาจารย์สมศรีครับ เรามารับฟังนะครับบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับว่ามีความรู้สึกกับท่านอาจารย์สมศรีอย่างไรครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์อาวุโส ท่านคณาจารย์ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทุกท่าน วันนี้ก็เป็นวันแห่งความสุขของพวกเราอีกครั้งหนึ่ง ในชื่องานที่ว่าเกียรติศักดิ์ศรียินดีครั้งที่แปด สำหรับผมกับอาจารย์สมศรีนี้ก็สนิทสนมกันด้วยดีมาตลอด ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า อาจารย์สมศรีกับผมนั้น อยู่สาขาเดียวกัน ตอนที่สมัยผมมาใหม่ๆอยู่ที่ วังจันทร์นั้น ก็นั่งโต๊ะติดกัน นะครับ แล้วปัจจุบันนี้ ก็ยังมีบ้านพักอาศัยอยู่ติดกันอีก ทุกเช้าที่ผมเปิดประตูออกมาผมก็จะเห็นบ้านอาจารย์สมศรีก็เกิดความรู้สึกอบอุ่นใจเหมือนเรามีญาติสนิท อยู่ใกล้บ้าน สุดท้ายนี้ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านอาจารย์สมศรีเคารพสักการะ พระพุทธานุภาพของพระพุทธชินราชหลวงพ่อใหญ่ของเราพระบรมเดชานุภาพสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชจงคุ้มครองให้อาจารย์สมศรีปลอดภัยจากพยันตรายทั้งปวง และประสบแต่ความสุขความเจริญเป็นที่รักของครอบครัว คิดและหวังสิ่งใด ขอให้สมปรารถนาทุกประการ สวัสดีครับ
ความรู้สึกที่มีต่อน้องสมศรีนะคะเป็นผู้เพื่อนร่วมงานที่ น่ารักมากนะคะเป็นคนที่มีน้ำใจ นะคะมีอะไรก็อบอ้อมอารีเพื่อนฝูงที่ที่อยู่ในที่ทำงานที่ทำงานด้วยกันตลอดเวลา อาจารย์สมศรียังเป็นคนที่มีจิตกุศลนะคะมีจิตเป็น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 กุศลคืออาจารย์ชอบทำบุญนะคะแล้วก็ เพื่อนฝูงก็ได้อานิสงส์ไปด้วย ขอให้อาจารย์มีแต่ความสุขนะใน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 ชีวิตวัยเกษียณ ก็ขอให้อาจารย์มีแต่สุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ตลอดไปนานๆนะคะ
ในโอกาสที่อาจารย์สมศรีจินตนสนธิจะเกษียณอายุ ผมในฐานะที่เป็นเพื่อนร่วมงานและเคยเป็นผู้บังคับบัญชามา มีความรักและผูกพันกับอาจารย์สมศรีพอสมควร ก็อยากจะขอกล่าวถึงคุณงามความดีเพื่อระลึกถึง ผู้เรียน อาจารย์สมศรีเป็นคนที่เอื้ออาทรต่อต่อนักศึกษาเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าท่านยึดหลักโยนิโสมนสิการ ต้องขอขอบคุณท่านสมศรีที่ได้สร้างสรรค์ผลงานมาอย่างต่อเนื่องจนถึงวาระ โดยไม่มีข้อด่างพร้อย คุณงามความดีนี้คงจะเป็นอานิสงส์ทำให้คุณสมศรี ประสบแต่ความสุขความเจริญ ทั้ง อายุวรรณะสุขะพละลาภยศสรรเสริญ และมี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนของนักศึกษาที่เคยได้มีโอกาสเรียนกับท่านอาจารย์สมศรีนะครับ ชีวิตหลังเกษียณนะครับของอาจารย์สมศรีขอให้อาจารย์สมศรีมีความสุขมากๆใช้ชีวิต
ค่ะสำหรับหนูนะคะ เรื่องที่ทางสัมมนาแล้วก็เรื่องทางธรรมด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะสำหรับหนูนะคะท่านอาจารย์สมศรีเป็นเป็นครูโดยแท้จริงนะคะ เป็นครูทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะคะ
และเราสามารถปรึกษากับท่านได้ทุกอย่างทุกเรื่องค่ะ ก็หลังชีวิตเกษียณไปก็ขอให้อาจารย์มีความสุข
ค่ะสำหรับหนูนะคะอาจารย์สมศรีทุกครั้งที่แบบเราทำตัวไม่ดีหรือไม่ทำตัวแย่ๆอาจารย์สมศรีก็จะคอยทางบอกว่าเราความปฏิบัติตัวอย่าง
ค่ะสำหรับตัวหนูเองนะคะท่านให้ความรู้ให้คำแนะนำคอยชี้แนะสั่งสอน ท่านเกษียณไปแล้วหนูก็ขอให้ท่านมีความสุข
สำหรับหนูนะคะ อาจารย์สมศรีเป็นอาจารย์ที่ดีคนหนึ่งและจากนี้ไปนะคะ พวกหนูจบไปก็จะมองอาจารย์เป็นต้นแบบนะคะ สมมุติถ้าได้เป็นครูจริงๆ หนูจะเป็นครูให้ได้อย่างอาจารย์สมศรีค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฝากใจ ไว้ให้เธอกับฉัน ห่วงใยกัน ทุกทุกวันเวลา ด้วยรัก ที่เราเคยสร้างมา มันรักษาและคอยดูแล ดวงใจ สบายเหมือนที่เคยบอกกัน ถูกใจกัน ก็ยังคบกันไป สร้างสม ความรู้สึกมากมายเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ ที่ดี เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ เก็บไว้ ทุกๆเรื่องราว รอยยิ้ม ที่เราเคยมี เก็บไว้ รวมกันเป็นภาพดีๆสิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป ด้วยรัก และด้วยความผูกพัน เมื่อมีวัน ที่ตัวฉันต้องไป จะขอขอฝากหัวใจ ฝากเอาไว้แทนคำขอบใจ จริงๆ สิ่งเหล่านี้คือความทรงจำตลอดไป